สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องของการหารนะคะ แต่ในวันนี้นะคะเราจะมาหาผลหารหรือคำตอบนะคะ ด้วยวิธีการหารยาวนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำวิธีการหารยาวนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนดูประโยคสัญลักษณ์นี้ก่อนนะคะ ประโยคสัญลักษณ์นี้นะคะ แทนการหารนะคะ เราจะอ่านว่า 6 หาร 3นะคะ นักเรียนลองอ่านตามครูนะคะ 6 หาร 3นะคะ โอเค ประโยคสัญลักษณ์นี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 1 ตัวแรกนะคะ ตัวแรกของเราคือเลข 6 เนาะ เราจะเรียกว่าตัวตั้ง ตัวตั้งนะคะ ตัวตั้งจะเป็นตัวที่อยู่ด้านหน้าเนาะหาร ตามด้วยเครื่องหมายหารนะคะ มีขีดตรงกลาง แล้วก็มีจุดสองจุดข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ โอเค ต่อไป ตัวเลขต่อไปนะคะ เราเรียกว่า ตัวหาร ตัวหารนะคะ เท่ากับ คำตอบของเรานะคะ เราจะเรียกว่าผลหาร เราจะเรียกว่าผลหารนะคะ ตัวตั้ง หารตัวหารเท่ากับผลหารนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะมาดูการแสดงวิธีทำนะคะ การหารยาวไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนลองเขียนตามครูนะคะ เขียนใส่สมุดนะคะ นักเรียน ก่อนอื่นเขียนคำว่าวิธีทำ ทุกครั้งที่เขียนคำว่าวิธีทำให้นักเรียนขีดเส้นใต้ นะคะคำว่าวิธีทำสองเส้นนะคะ โอเค ก่อนนะคะที่เราจะแสดงวิธีทำเราต้องเขียนสัญลักษณ์การหารยาว สัญลักษณ์การหารยาวเป็นอย่างนี้ค่ะ มีโค้ง นะคะโค้งด้านหน้าแล้วก็ขีดด้านบน ขีดเป็นเส้นด้านบนแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ การหารยาวนะคะคราวนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำเอาตัวตั้ง มาใส่ไว้ในเครื่องหมาย หารยาวของเรานะคะตัวตั้งของเรานั่นก็คือเลข6ตัวตั้งเราคือเลข6นักเรียนก็ใส่เลข6เข้าไป ด้านในนะเครื่องหมายนะคะ ต่อไป ตัวหารของเราคือเลข3เราจะ นำเลข3เขียนไว้ด้านหน้าเครื่องหมายแบบนี้นะคะ เขียนไว้ข้างหน้าเครื่องหมายแบบนี้ คราวนี้วิธีการหาคำตอบ นะคะ3คือตัวหาร เพราะฉะนั้นให้นักเรียน ไปดูแม่สุคูณแม่3แม่3นะคะท่องเลยนะคะ3คูณ1เท่ากับ3 3คูณ2เท่ากับ6สิ่งที่เราต้องการนะคะเราจะต้องการหาว่า3คูณกับอะไรถึงจะได้6เราก็ไล่3คูณ1เป็น3 3คูณ2เป็น6 3คูณ2เท่ากับ6เราได้ละ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนนำ2 3คูณ2ใช่ไหมคะนำ2ตัวนี้มาเขียนด้านบน เครื่องหมายหารยาวนะคะแบบนี้เขียนให้ตรงกับ เลข ที่เราต้องการหาคือเลข6นะคะเขียนให้ตรงหลักกันนะคะ ต่อไป ให้นักเรียนเขียน เลข6ตรงนี้3คูณ2เท่ากับ6เขียนเลข6นะคะ ไว้ด้านล่าง เขียนให้ตรงหลักกันนะคะแล้วขีดเส้นใต้1เส้น คราวนี้ให้นักเรียนนำเลขด้านบนและเลขด้านล่างนะคะลบกัน ลบ6ลบ6 6ลบ6เท่ากับ0ใช่ไหมคะ6ลบ6เท่ากับ0นะคะ เมื่อเราได้แล้ว6ลบ6เท่ากับ0นั่นหมายความว่า เราไม่สามารถหารต่อได้อีกแล้ว นะคะ ถ้ามันจบด้วย0เราไม่สามารถหารต่อได้อีกแล้วนะคะให้นักเรียนขีดเส้นใต้2เส้นคือจบนะคะวิธีการหารยาวนะคะ คราวนี้ เราก็จะตอบได้เลยนะคะซึ่งคำตอบของเราก็คือ ตัวที่อยู่ด้านบนเครื่องหมาย นั่นก็คือเลข2นะคะเลข2ตรงนี้นะคะ อยู่ข้างบนเครื่องหมายนะคะนักเรียนก็เขียนตอบได้เลย ตอบตอบขีดเส้นใต้ตรงคำว่าตอบ2เส้นนะคะ แล้วเขียนคำตอบด้วยเลข ไทยนะคะเลข2นะคะ แต่คราวนี้เราติดอยู่ตรงที่ว่า เราจะรู้ได้ยังไง ว่า2เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เราจะรู้ได้ยังไงว่า2เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เรามีวิธีการตรวจคำตอบอย่างนี้ค่ะนักเรียน เรามีวิธีการตรวจคำตอบอย่างนี้การตรวจคำตอบของเรานั่นก็คือนำ ผลหาร นำผลหารนะคะคูณ นำผลหารคูณ ตัวหาร นำผลหารคูณตัวหาร จะต้องให้เท่ากับ นะคะนำผลหารคูณกับตัวหารจะต้องให้เท่ากับ ตัวตั้งนะคะ นักเรียนรู้แล้วเนาะว่าตัวตั้งคือตัวไหน คราวนี้เรามาดูกันซิมาตรวจคำตอบพร้อมกันซิว่ามันจะตรงไหมนะคะ ผลหารของเราผลหารก็คือคำตอบนั่นแหละนะคะผลหารของเราคือ2เอา2มาใส่เลย2นะคะคูณ ด้วยตัวหาร ตัวหารของเราคือเลขอะไรนะคะ คือเลข 3นะคะเลข3นำเลข3มาเขียน เท่ากับ เท่าไหร่คะ2คูณ3ใครท่องไม่ได้ดูแม่สูตรคูณได้เลยนะคะ2คูณ3เท่ากับ6ตัวตั้ง ตรงไหมคะ ตรงไหม ถ้า ตรงนี้นะคะ ตรงกันนะคะเลขตรงกับตัวตั้งนะคะ ก็จะสรุปได้ว่า2เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง นะคะโอเค เอาล่ะคราวนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำ แบบฝึกหัดเนาะเดี๋ยวจะให้โจทย์ไป2ข้อนะคะให้นักเรียนทำลงในสมุด นะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเฉลยกันนะคะพร้อมกับทำใบงานการหารยาวไปพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ